ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ผมก็พา มา เลาะนะครับเลาะ อ่างศิลานะครับนะกำลังจะไปบางแสนนะครับ นี่ก็เลาะนะครับ นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปนะครับนะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปก่อนนะครับ ก็ ฝากช่วยๆดูด้วยครับนะทุกคนนะ ช่วยๆดูผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็จะได้ ช่องผมก็จะได้ผ่านเกณฑ์นะครับนะจะได้ รายได้ YouTube กับเขา มั่งนะครับ ฝนก็ตกนะครับทุกคน ฝนก็ตกเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ ผมพูดอะไรผิดไปก็ไม่ต้องถือสานะครับนะ คลิปนี้ ตั้งใจว่าจะทำแบบไลฟ์สไตล์นะครับนะ ไม่ใช่ภาษาฝรั่งด้วยไลฟ์สไตล์ครับ นะ จะถ่ายแล้วก็ถ่ายไปนะครับ อาจจะเห็นถนนนิดเดียวก็ขออภัยด้วยนะครับนะ กล้องก็จะเห็นแต่คอนโซลรถเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องใหม่นะครับเนี่ย ก็จะมาชิวๆนะครับที่ หาดบางแสนนะครับ สงสัยไม่ได้ชิวนะครับเนี่ย ก็จะได้นอนเล่นอยู่ในรถนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวทุกท่านจะว่าโอ้ยนอนเล่นอยู่รถนอนอยู่บ้านก็ได้นะครับ โอ้ยนอนไม่ได้แล้วครับมาถึงนี่แล้ว นะฝนมันตกไม่ทั้งวันมั้งครับนะเดี๋ยวมันก็หยุดไปเองครับ แต่ว่าฝนทะเลเนี่ยอยู่ทะเลเนี่ยถ้าตกแล้วตกยาวนะครับนะ ตกนานครับ ก็จะหาย ถ้าไม่ตกก็คือไม่ตกนะครับ ตรงอ่างศิลานี่ แถวๆนี้อ่างศิลานะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าบางแสนนี้จะตกหรือเปล่านะครับ ช่องผมก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับนะไม่รู้ว่า ไม่ถูกใจคนดูบางคนหรือเปล่านะครับนะก็ Report ช่องผมอยู่เรื่อยเลยนะครับ แล้วก็ติดตามก็ไม่ติดตามนะครับนะ พอติดตามให้แล้วก็ report กันอีกโอ้ นะครับ ตอนแรกก็เป็น307คนนะ อันนี้ก็เป็น พอมาดูอีกทีนึง306คนแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะ report กันทำไมนะครับ แต่ว่าเนาะเขาคงไม่ชอบเนาะ ว่าจากการพูดของผมคอนเทนต์ของผมหรือว่า หลายๆอย่างนะครับนะก็อาจจะไม่ถูกใจ คนที่มาติดตามก็ได้นะครับก็ขออภัยด้วยครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปผมก็มือใหม่นะครับ คลิปทุกคลิปก็ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ ขออภัยด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีสาระนะครับนะ ไม่ค่อยมีสาระนะครับ ผมว่าผมตั้งชื่อช่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับนะก็ อยากจะลงอะไรก็ได้ลงนะครับอยากถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายนะ แต่ทางหลักของเรามันก็มาทางเครื่องเสียงอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือประมาณว่าชื่อช่องก็ไม่ได้กำชับแบบว่าเป็นเครื่องเสียงอย่างเดียวนะครับก็ถ่ายอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างนะครับอยากถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายนะครับ อยู่บ้านก็ง่วงนอนนะครับเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ นอนแค่ชั่วโมงเดียวเอง ไม่ได้ว่าทำอะไรนะครับมันตื่นเองครับตื่นแล้วก็นอนไม่หลับครับ ก็เลยไม่นอนครับหาเที่ยวบางแสนดีกว่านะครับ อยู่บ้านก็นอนกลางวันครับ คนเราก็ต้องนอนกลางคืนนะครับนะ นอนกลางวันน่าเบื่อครับ คือเราไม่นอน สงสัยคนอย่างผมเนี่ยถ้ามีที่ไปเนี่ยจะเหมาะกับเที่ยวกลางคืนหรือเปล่าครับเนี่ย นอนแต่กลางวันนะครับ ไม่มีอะไร ด้วย แถวแหลมแท่นนี้ไม่ค่อยมีฝนนะครับ แต่ก็ครึ้มๆอยู่นะครับ ตกอยู่ตรงแถวอ่างศิลานะ ตรงแหลมแท่นนี่ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ รอบที่แล้วผมมาแล้วนะมากับเพื่อนนะครับ แต่เรามากับเพื่อนเนี่ยมาแหลมแท่นเนี่ยแหละครับ นะแล้วก็ไป วอนภาต่อ ก็จะวนกลับมาตรงบางแสนนะที่ไม่เข้าบางแสนก่อนก็เพราะคนเยอะนะครับ ก็เลยยังไม่เข้านะ ก็ไปวอนภากะว่าจะมานั่ง อยู่ตรงหาดบางแสนสักหน่อยโอ้มีธุระกลับบ้านด่วนนะครับนะวันนั้น เลยต้องกลับไปนะ วันนี้เพื่อนก็ไม่อยู่นะครับ ก็เลยมาคนเดียวนะครับเนี่ย แต่ผมก็มาคนเดียวบ่อยนะ เที่ยวบางแสนมัน ไม่ใช่ว่าบ้านอยู่ใกล้แล้วครับมันยังไงอ่ะ มันเหมือนแบบมันสบายใจอะครับนะ ฝนลงเม็ด โอ้ จะบอกว่าคนเต็ม ไม่นะ หมายทุกท่านเหมือนข้างหน้าฝนจะตกไงไม่รู้เนี่ย มันมัวไม่รู้ครับฝนตกนะครับข้างหน้าน่ะ ไม่รู้ใช่เปล่านะครับ มันเหมือนหมอกนะ แต่ไม่รู้เป็นฝนหรือเปล่า อันนี้ใช่ที่ปัดน้ำฝนตั้งแต่ข้างหน้าฝนจะตกนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะตรงไปวงเวียนบางแสนนะครับนะ แต่เดี๋ยวซ้ายก็ จะไปออกเส้นสุขุมวิทนะ ถึงสามแยกกาแล็กซี่นะครับนะ เดี๋ยวซ้ายก็กลับกรุงเทพได้ไปพนัสนิคมได้นะที่เลี้ยวขวาก็ ไปพัทยานะครับนะ แต่ถ้าวงเวียนตรงนี้ ถ้าวนกลับไปก็ไปเข้าวอนภาได้นะครับนะ นั่นไงฝนตกจริงด้วย โอ้ฝน โอ้ฝนตกไปทั่วฟ้านะครับทุกคน <laughs> เรายังวงกับคนแล้ว แต่ถ้าไปตรงนู้นก็ลงได้อยู่นะ ตรงนั้นฝนมันไม่ตกตรงนี้ฝนตก แปลกไหมทุกคน ฝนตกไปทั่วฟ้านั่นเนี่ยนะ ตายตายตาย สร้างคลิปยังไง ใส่เป็น EP ดีกว่าเนาะถ้าไม่ใส่ EP ผมบอกผมจำไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวถ่ายก็หลายคลิปนะครับนะ โอ้ยดึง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  ฝนเริ่มกลับแล้วคนนี้ฝนแล้วครับเนี่ย เย็นครับ ผมว่าถ้าหมดฝนเนี่ยสงสัยคงจะร้อนหน้าดูนะครับ เพราะมันเริ่มเข้าหน้าร้อนนะ โอ้มันจอดได้ แต่เราจะจอดทำไมไม่รู้เขาจะกลับไปแล้วฝนตกนะ โยโยโยดึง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  เนี่ย ตั้งแต่มีข่าว นะที่ว่าตำรวจ ขี่บิ๊กไบค์ชนหมอนะแต่ว่าทางม้าลายเนี่ย สดใสนะครับนะใหม่เจี๊ยบเลยนะครับ ผิดกับบ้านผมนะ ตั้งป้ายขึ้นมาแต่ สีถนนเนี่ยโอ้ยด่างหายจนหมดแล้ว นะครับ เจอคนก็ต้องเบรกนะครับไม่เบรกก็ผิดไม่เบรกก็โดนปรับอีก นอนได้ดี อ๋อเก็บอะไร เก็บอะไรอยู่เต็มถนนก็ไม่รู้นะ เหยียบ กระเด็นเลย กระเด็นเปล่านี่ยินเสียง ตากฝนชุ่มฉ่ำเลยนะครับทุกคน เอาอะไรมึงเนี่ย ขับรถจิกยิกยักยักนะทุกคนนะ ได้ไม่ได้ไม่ไหวเลย ข้อควรระวังในการใช้ทุ่นลอยน้ำโอ้อ่านไม่ทันหรอก มีทุ่นลอยน้ำโอ้ยังอยู่นะแต่ไม่ได้ลงนะทุกคนฝนตกครับ สัก 4-5 โมงเย็นผมว่าได้กลับแล้วนะครับเนี่ย โอ้อะไรมันแจ๊คคันนี้ จอดเลยจอดเลย ผมก็มานั่งเล่นชิวๆนะครับผมก็ไม่ได้มานั่งโต๊ะอะไรเหมือนเขานะครับ นะตังค์ก็ไม่มีด้วยนะ นั่งชิวๆก็สบายใจแล้วครับ คนที่เขานั่งกินก็นานๆเขาอาจมาทีนะมากับครอบครัวนะครับ อันนี้ผมมาชิวๆนะครับเนี่ย ฝนตกแรงนะ โอ้แรงใช้ได้เลย เจอแล้วทุกคน ตีรถกลับก่อน คือไหม จอดมันเงี้ยแหละ โอ้ย โอ้ยเลอะเลอะ ครับ ก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ